ไม่มีทางหรอก
น้ำเหลือเกิน
มันพวกเราแบบมันไปทำเป็นลูกน้องก็ไม่ได้แล้ว
อดอดอยากอดอดอยากอยากสนุกดีมัน
เด็กไอ้ใจ
แต่จริงนะทำงานเนี่ยไม่ใช่มีตังค์นะ ตังค์เต็งอะไรมีขึ้นอุ้มผางนี่เป็นช่วงที่มันเหมือนบุญของที่อุ้มผาง เงินในบัญชีมีติดอยู่เป็นตั้งแต่เนี่ยคือ ขึ้นไปทำงานได้เลย กลับลงมาเคลียร์เสร็จขึ้นเงินออกหลังจากโรงเรียนจบปุ๊บหน่อยบริษัทไม่จ่ายตังค์ <laughs> ซึ่งมันเป็นเป็นอะไรที่แบบ บารมีของตรงนู้นมันไม่ใช่บารมีเรานี่หว่ากำลังนึก เฮ้ยตรงนู้นนี่บารมีมันนี่หว่าที่เราไปทำได้เนี่ย เดี๋ยวอีกสักสองปีหาโรงเรียนทำสักโรงเรียนหนึ่ง
น้ำท่วมโลกแล้วต่อ
สร้าง นะขอให้ตรงนี้มันท่วมอยู่แล้ว
แต่เราคงไม่โดนหรอกมั้งนะ
ที่บ้านที่บ้านนะอยู่ห่างจากนี่ไม่ถึงห้าห้าเมตร
คุณต่อก็ฟิต
ระดับน้ำทะเล
หลานดีๆแล้วกันร้องเพลง ร้องเพลงกับสีไวโอลิน
มันต่อต้องให้หนูไปเป็นซุปเปอร์ส
เออ
มีความหวังเล็ก
ตาร์นะแล้วค่อยน้ำท่วม
เปิดตัวงาน
ๆแต่ว่า อย่างไอ้เด็ก
ก็บังเล็ก
ไอ้เด็ก
เออ
ไอ้เด็กเมื่อคืนจริงๆน้ำสีได้อยู่แล้วไงแต่ว่าไอ้การ
ไอ้น้องคุกกี้
ๆมันต้องใจรักจริงๆด้วยแหละ ชอบไหมล่ะปลาชอบไหม
ชอบแต่ไม่อยากเรียนของต่อ
อืม
อยากเรียนที่ร้าน
ต้องฟิตต้องต้อง
อยากยายเสียตังค์อย่างเดียวเลย
ต้องขยันซ้อมด้วยนะ
ฝึกไว้ฝึกไว้เออ
ถ้าเกิดนั่นต้องขยันซ้อมให้นะลูก
อืม
มาไม่รู้หรอก ครูที่สอนมันน่ะ เราเนี่ยสอนครูมันมา
<laughs> เป็นครูของครู
ก็มันเล่นในเล่นในผับเนี่ยมันไม่เป็นน่ะ จ้างมาสอนเนี่ยไวโอลินชั่วโมงห้าร้อยเนี่ย
ไม่จริงอะบางทีคนข้างๆกันเองอะสอนแล้วแบบมันสอนไม่ได้อะ
มันเล่นไม่เป็น
เออ
สอนแล้วไม่ฟังไง
มันเล่นแบบเราไม่ได้แต่มันเล่นได้คลาสสิกไง
<laughs>
เขาได้แต่ คือคันที่หมอเล่นไม่ได้สีสายคู่หมอเล่นได้ไหมหมอไม่เคยเล่นได้
คือหมอมาจากตำราอย่างเดียวถ้าสอนตามตำราหมอได้
อืม หมอได้
แต่ถ้าออกนอกตำรานี่หมอไปไม่รอด
ผมเป็นมือหนึ่งนะ ไม่ไม่รอดผมลงผมเรียนเป็นหมอมือหนึ่งเลย ลูกคุณน้าหมอมานั่งบ่นกัน ลูกสาวสามคนไม่มีใครเอาเลยสักคนหนึ่ง ไวโอลินที่ที่ที่สีอยู่ที่ห้องลูกของลูกสาวมัน
โอ้ อ่า
มาเจอผมในผับไงแล้วก็คือเล่นด้วยกันเนี่ยพี่สีได้ไง มันเป็นอย่างนี้มันเป็นยังไงมันคือผมเห็นแล้วมันสีเนี่ยนี่มันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาผมนำเพลงพี่ต่อต้องไปอัดไวโอลินให้ผมบ้างไง
อืม
โอ้ยผมมวยวัด
ก็ใส่ก็ใส่ตามมวยวัดนั่นแหละ
ได้
เออ
ยอกคันที่แบบสีสองสายสามสายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใส่ตามมวยวัดนั่นแหละ
เออเห็นได้กลิ่นอายแบบอีกแบบ
ก็เนี่ยผมอาจจะแบบเออเนี่ยผมมีโครงตรงนี้ลองใส่ให้ผมดูหน่อย
มันก็ส่งทายาทไปจ้ะ
<laughs>
มีความหวังเล็กๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าแค่เนี่ยนับถอยหลังแล้วมันก็ไม่ถึงเนี่ยผมเนี่ย
อืม
แต่อายุมันก็คงได้เลี้ยงตัวได้โอเค คนเบื่อโลก
<laughs>
อาจจะเป็นแบบเออเกิดมาเพื่อเป็นเด็ก เอ็น จี โอ
พวก เอ็น จีโอมันมีสองพวกไอ้พวกสร้างสรรค์กับพวกทำลาย
เจริญรอยตามเลย
เหรอ
อืมผมศึกษาเรื่องพวกนี้มา ทีแรกผมอยากเป็นมากเลย เอ็น จี โอ ปุ๊บพอผมรู้เรื่องพวกนี้ปุ๊บ ไอ้ เอ็น จี โอ พวกหนึ่งเนี่ยอเมริกาส่งมาเพื่ออะไรรู้ไหม ทำงานอนุรักษ์ แต่อีกพวกหนึ่งเนี่ย ใครทำอะไรก็ได้ กูผิดหมด ผิดหมายถึงว่า ประเทศไหนสงบไม่ได้ ประเทศมึงจะสงบไม่ได้เพราะว่าพอมึงสงบปุ๊บ
เราจะไม่มีอะไรทำทันที
อืม
มันจะ มันจะต้องประท้วงมัน
อืม
เพราะถ้าเราสงบเนี่ยเราเงียบสงบไม่มีอะไรทำปุ๊บเราก็ต้องคิดแล้วว่าไอ้ตรงนี้ถูกไหมตรงนี้ถูกไหมไอ้อเมริกามันผิดนี่หว่า ที่ทำอย่างนี้ไม่ถูก มันเป็นอย่างนี้ เอ็น จี โอ มีสองพวกถ้าเกิดรู้จักพวก เอ็น จี โอ ลองศึกษาดูดีดีๆนะ ผมรู้จักมันทั้งสองพวก